ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระไตรปิฎกออนไลน์ เล่มที่ สามสิบสองขีดสี่ หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง พระสุตตันตปิฎก ขุนทกนิกาย อประธาน หก วีชนีวรรค หมวดว่าด้วยภัทวีชนี ลำดับที่สี่ คันโททกะทายกเถราปทาน พระอรหันต์ลำดับที่ห้าสิบห้าในพระไตรปิฎก พระคันโธทกทายกเถระ ประกาศประวัติในอดีตชาติของตนกล่าวว่า ครั้งนั้นได้มีการฉลองต้นมหาโพธิ์ของพระพุทธเจ้า พระนามว่าประทุมมุตตระ ข้าพเจ้าได้ถือหม้อน้ำอันวิจิตร ถวายน้ำหอมรดต้นมหาโพธิ์ ในเวลาที่รดต้นมหาโพธิ์นั้น เมฆฝนเป็นอันมากได้ตกลงมา และได้มีเสียงบรรลือดังลั่น สายฟาดฟ้าลงมา ข้าพเจ้าได้สิ้นชีวิตณที่นั้น ได้ไปเกิดบนเทวโลก กล่าวคาถาเหล่านี้ว่า ช่างน่าอัศจรรย์ พระพุทธเจ้า ช่างน่าอัศจรรย์พระธรรม ช่างน่าอัศจรรย์ การที่ข้าพเจ้าได้ประจวบกับพระศาสดา ร่างกายของข้าพเจ้าล้มตายลงไปแล้ว ข้าพเจ้าได้ลื่นรมในเทวโลก วิมานของข้าพเจ้ามีเจ็ดชั้น สูงตระหง่า นางเทพกัลยา หนึ่งแสนนางแวดล้อมข้าพเจ้าทุกเมื่อ ข้าพเจ้าไม่มีความเจ็บไข้ ไม่มีความเศร้าโศก ไม่ประสบความเร่าร้อนเลย นี่เป็นผลแห่งบุญกรรม ในกัปที่ สองพันแปดร้อย นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระนามว่าสังวสิตะ สมบูรณ์ด้วยรัตนะเจ็ดประการ มีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ความรู้เพิ่มเติม ปฏิสัมภิทาสี่ เป็นปัญญาแตกฉานในสี่ด้าน ได้แก่ ความแตกฉานในเนื้อหาหรืออรรถะ ความแตกฉานในหลักธรรมหรือธรรมะ ความแตกฉานในภาษาหรือนิรุตติ และความแตกฉานในไหวพริบปฏิภาณ วิโมกข์แปด คือการหลุดพ้นจากกิเลสในแปดประการได้แก่ หนึ่ง การเห็นรูปแล้วดำรงจิตไว้ในสุข สอง การไม่เห็นรูปแต่ดำรงจิตไว้ในสุข สาม การเห็นรูปแล้วดำรงจิตไว้ในความสำรวม สี่ การไม่เห็นรูปแล้วดำรงจิตไว้ในความสำรวม ห้า การมีจิตหลุดพ้นจากรูปทั้งปวง หก การปล่อยวาง การมีจิตปล่อยวางจากรูปทั้งปวง เจ็ด การมีจิตปล่อยวางจากรูปทั้งปวง แปด การปล่อยวางจิตจากรูปทั้งปวง อภิญญาหก คือญาณพิ คือญาณพิเศษหกประการ ได้แก่ อิทธิวิธิ การแสดงฤทธิ์ ทิพโสต มีหูทิพย์ เจโตปริยญาณ รู้ใจผู้อื่น บุพเพนิวาสานุสติญาณ คือการระลึกชาติ ทิพจักขุ มีตาทิพย์ และอาสวักขยญาณ คือการสิ้นอาสวะ คือกิเลสทั้งปวง สวัสดีค่ะ